เจ้าฟูครับตัวข้างซ้ายที่คูครับเจ้าฟูครับ ข้างขวาเจ้างดงามครับผม เจ้างดงามถ่ายคนครับ เจ้างดงามคูแล้วครับผมข้างข้างขวามือนะครับ เจ้าฟูก็เป็นเจ้าฟูนี้ก็เป็นเฉลยของเจ้างดงามครับ เฉลยตัวที่สองนะครับที่ไม่ได้ปล่อยนะครับ จะบอก จะบอกข่าวร้ายของเจ้างดงามเมื่อวานนะครับ ด้ามเศร้าล้มนะครับ ด้ามเศร้าล้มแล้วก็หงายหงายท้องตึงเลยครับ นกป่ากำลังเข้ารวมต้นด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขาก็ยังดีอยู่ครับปีกก็ยังดีอยู่ครับแต่ขนปีกหักครับผม ตอนนี้กลับ มา คูเหมือนเดิมแล้วครับกลับมาปกติแล้วครับ เจ้างดงามครับ ส่วนเจ้าฟูก็เป็นนกโต ตัวที่สองนะครับเพราะว่าเป็นเฉลยของเจ้างดงาม มาสามปีแล้วนะครับตอนนี้กล้าคูเจ้างดงามแล้วครับ แต่มีเฉลยเก็บตัวแค่ตัวเดียวนะครับมีเฉลย ติดตัวแค่ตัวเดียวครับเจ้าฟูครับผม ตั้งชื่อว่าเจ้าฟูเพราะว่าชอบฟูนะครับฟูอยู่ตลอดครับ เป็นนกตัวใหญ่ครับเสียงใหญ่สองกุก เจ้างดงามครับผม <laughs> ขนปีก เกือบหลุดเลยครับพะเนียด ดำเศร้าล้มเมื่อวานนะครับ กลับมาฟื้นแล้วนะครับตอนนี้ เจ้างดงามครับยังไม่ฟื้นเต็มที่นะครับ เมื่อกี้ก็ได้ครูเจ้าปูตอบแล้วครับ เจ้าปูครับผม ไม่ค่อยได้พาออกต่อนะครับเจ้าปู แต่ก็ ก็ขันดีอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยเร่งครับเป็นนกขันโล่งๆครับ เมื่อวานนกป่าเข้ามารวมต้นแล้วนะครับคูแต่ว่าคูน้อยนะครับ นกป่าก็คูตอบแต่ว่า ใส่เพนียดโคนเดียวนะครับนกป่าเข้าไปด้านหลัง แล้วก็หยุดคูเลยเจ้าฟูหยุดคูเลยก็เลยนกป่าบินออกครับ วันเดียวนะครับตอนเช้าใส่เจ้าฟู พลาดเต็มพอตอนเย็นพาเจ้างดงามไปต่อ นกป่าเข้ารวมต้นแล้วอะไรแล้วนะครับ ลมพัดมาวืดเดียว ด้ามเศร้าล้มเลยนะครับ แต่ก็ยังเคราะห์ดีอยู่ครับ ยังไม่หนัก ไม่สาหัส มากนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เจ้างดงามก็ ด้ามเศร้าเคยรูดเหมือนกันนะครับ สองปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นใช้ด้ามเศร้าตัวมา ตัวที่เป็น ที่เป็น คล้ายกับท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็รูดมาแล้วครับตอนนั้นหางหางหลุดหมดเลยครับเจ้างดงาม แต่ขาก็ไม่เป็นไรครับ มาครั้งนี้อีก ด้ามเศร้าล้มนะครับด้ามเศร้าเหล็กนะครับ ลมมานิดลมมาพืชเดียวนะครับหล่นมาได้ยังไงครับเมื่อก่อนลมแรงจนแต่ไม่ ไม่หล่นนะครับ เจ้างดงาม ก็นับว่ายังดีครับผม ความโชคร้ายก็ยังดีความโชคเออก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ ขาก็ไม่ได้หัก ปีกก็ไม่ได้หักครับ ตอนนี้กลับมาปกติแล้วครับผมเจ้างดงาม อ่ะคลิปนี้ผมจานเดชนกเขาใหญ่ก็มาบอกข่าว ข่าวร้ายของเจ้างดงามครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีแล้วครับกลับมาขันเหมือนเดิมกลับมาคูเหมือนเดิมแล้วครับ งั้น คลิปนี้ต้องขอโทษนะครับไม่ได้ใส่เสื้อนะครับพอดีกลับมาจากต่อก็ร้อนก็เลยถอดเสื้อครับ ถ้างั้นคลิปนี้ผมจานเดชนกเขาใหญ่ก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ